เอาล่ะครับทุกคนวันนี้เนี่ยคุณอยู่ในรายการสรุปมังงะ Black Clover ตอนที่ สามร้อยสี่สิบ นะครับ คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาที่ spoil ถ้าใครไม่ชอบ spoil เนี่ยก็ผ่านคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากรับฟังรับชมแล้วเพื่อไม่ให้การเสียเวลานั้นเราไปเริ่มคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับไป อ่าขอแจ้งรายละเอียดเล็กน้อยแล้วกันนะครับก่อนที่ไปเริ่ม spoil นะเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยทาง Official หรือเปล่านะครับจะประกาศว่าในอนาคตเนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย จะมีอนิเมะ Black Clover The Movie มาให้รับชมกันนะครับซึ่งก็จะมีชื่อเรื่องว่า Black Clover ดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์ ซึ่งจะเข้าฉายโรงหนังที่ประเทศญี่ปุ่นและสื่อมีเดียอย่าง Netflix ต้นปีหน้า วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ รอรับชมได้เลยนะซึ่งซึ่งจะบอกว่าภายใน Movie Black Clover นี้เนี่ยจะมีตัวละครหลักตัวหนึ่งเลยนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นตัวที่สำคัญมากๆเลยแหละเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นถึงอดีตจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นหนึ่งเลยนะครับเป็นรุ่นก่อนหน้าจูเลียสนั่นเองนะครับมีนามว่าคอนแรด แต่ตอนนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานั้นเราไปเริ่ม spoil กันเลยดีกว่านะครับไป อ่ะเริ่มเรื่องมาในตอนนี้นะครับแอสซ่าเนี่ยก็ได้ทำการฝึกฝนซ้อมให้พลังปราณเนี่ยได้ไหลเวียนทั่วร่างกายและดูเหมือนว่าแอสซ่าในตอนนี้เนี่ยจะสามารถควบคุมพลังปราณได้ระดับหนึ่งแล้วนะก็คือเรียกได้ว่าเป็นการควบคุมพลังปราณได้ดีและชำนาญขึ้นมากกว่าตอนที่แล้วนั่นเอง แอสซ่าในตอนนี้นะครับก็ได้ใช้พลังแอนตี้เวทมนต์ในการปลดปล่อยใส่เป้าซ้อมอย่างจัง ซึ่งเป้าซ้อมของแอสซ่าเนี่ยก็จะเป็นกองป่าไม้ไผ่นะครับ แอสซ่าเนี่ยได้ทำการซ้อมต่อยด้วยหมัดและการสับด้วยมือจนกองป่าไม้ไผ่บางส่วนเนี่ยถูกเผาไหม้เต็มไปด้วยพลังของแอนตี้เวทมนต์เลยนะ ต่อมามิริยะเนี่ยก็ได้กล่าวชมแอสซ่านะครับว่าโอ้โหนายเนี่ยทำได้ขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะแอสซ่า ริวโดเนี่ยก็ได้กล่าวชมแอสซ่าเช่นเดียวกันนะครับว่าทำได้ดีมากเลยล่ะแอสซ่าเรียนรู้ได้เร็วมากๆเลยเธอน่ะฝึกปราณจนสามารถเริ่มทำได้คล่องแคล่วทรงพลังและรวดเร็วขึ้นมากกว่าเมื่อกี้อีกนะ อ่ะเอาล่ะนะแอสซ่าไหนๆนายก็สามารถทำได้ถึงขั้นนี้แล้วลองใช้พลังปราณซ้อมในสถานการณ์ต่อสู้จริงกับอิจิกะดูสิแอสซ่าเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าได้เลยครับเอาล่ะนะนั้นลุยกันเถอะลีเบ ลีเบก็ได้พูดต่อกลับแอสซ่าไปว่าโอส และแอสซ่ากับลีเบในตอนนี้เนี่ยก็ได้รวมร่างเข้าด้วยกันจนเป็นร่าง Unite นะครับเพื่อทำการซ้อมต่อสู้กับอิจิกะนั่นเองแต่จะเรียกว่ายังไงดีล่ะร่าง Unite ของแอสซ่าในตอนนี้เนี่ยเหมือนจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะนะเหมือนจะเอาแบบงัดพลังออกมาไม่เต็มร้อยนั่นเองถึงแม้จะเป็นการต่อสู้ที่ใกล้เคียงกับสถานการณ์จริงก็ตาม แต่ว่าแอสซ่าเนี่ยก็ไม่น่าจะงัดพลังออกมาสุดๆนั่นเองนะครับ มันจะเป็นการเปลืองแรงเปล่าๆอะไรทำนองนั้นนั่นเอง ในตอนนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้เนี่ยแอสซ่าก็ได้พูดบอกกับอิจิกะไปว่า ขอคำแนะนำและรบกวนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ อิจิกะเนี่ยก็ได้พูดตอบกับแอสซ่าด้วยสีหน้าที่เขม็งไปว่านี่นายคิดว่าตัวเองแน่มากเหรอและพร้อมที่จะสู้กับฉันหรือไง อย่าประเมินเจ็ดมังกรศักดิ์สิทธิ์ให้ต่ำไปนักเลยบอกไว้ก่อนนะว่าฉันน่ะเล่นเอาจริงถึงขั้นตายเลย และในขณะนั้นอิจิกะเนี่ยก็ได้ทำการปลดปล่อยพลังปราณออกมาให้แอสซ่าได้รับรู้ถึงจิตสัมผัสอันแรงกล้า แอสซ่าเนี่ยก็ตกใจเลยนะครับสัมผัสได้ถึงพลังปราณของอิจิกะที่กำลังเพิ่มขึ้นเหนือกว่าตนเองมากๆต่อมาการต่อสู้ระหว่างอิจิกะและแอสซ่าก็ได้เริ่มต้นขึ้น อิจิกะในตอนนี้เนี่ยก็ได้ทำการรีบพุ่งไปหาแอสซ่าด้วยความรวดเร็วและใช้พลังปราณฝ่ามือเนี่ยโจมตีใส่แอสซ่าเข้าอย่างจังจึงทำให้แอสซ่าในตอนนี้เนี่ยโดนการโจมตีจนกระเด็นไปทะลุกองป่าไม้ไผ่แต่ทว่าแอสซ่าเนี่ยก็สามารถป้องกันการโจมตีด้วยแขนซ้ายไว้ได้แต่ถึงแม้ว่าแอสซ่าเนี่ยจะสามารถป้องกันการโจมตีได้ก็เถอะแต่แขนซ้ายของแอสซ่าในตอนนี้เนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับแอสซ่าในตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจว่าพลังอะไรกันเนี่ยยายนี่นี่มันโคตรเก่งเลยนี่หว่าแถมเร็วกว่าเราอีกด้วยมีหนำซ้ำยังสามารถควบคุมพลังปราณได้ดีกว่าเราเสียอีก ต่อมาเนี่ยอิจิกะก็ไม่รอช้านะครับได้ทำการพุ่งไปหาแอสซ่าอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้เนี่ยอิจิกะได้ทำการใช้พลังวิชาฝ่ามือและลูกเตะปราณโจมตีใส่แอสซ่าอย่างกระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยทีเดียวทำให้แอสซ่าในตอนนี้เนี่ยป้องกันแทบไม่ทันเลยนะครับ อิจิกะในตอนนี้ก็ได้พูดบอกกับแอสซ่าไปว่า นายน่ะยังฝึกปราณมาไม่พอหรอกนะไอ้กรวกเอ้ยฝีมือแค่นี้เนี่ยยังใช้ไม่ได้หรอกนะยังเทียบพวกฉันเจ็ดมังกรศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เลยสักนิดล่ะ และแอสซ่าในตอนนี้นะครับก็พยายามที่จะใช้ดาบคาตานะเนี่ยในการสวนฟันกลับใส่อิจิกะแต่ทว่าอิจิกะเนี่ยสามารถหลบการโจมตีของแอสซ่าได้อย่างสบาย และอิจิกะเนี่ยก็ไม่รอช้าเช่นเดิมอิจิกะในตอนนี้เนี่ยได้ใช้เท้าขวาของตนเองเตะโจมตีใส่แอสซ่าเข้าอย่างจังจนทำให้แอสซ่าในตอนนี้เนี่ยกระเด็นลอยขึ้นบนอากาศเลยนะครับแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็เถอะแอสซ่าเนี่ยก็ยังสามารถป้องกันการโจมตีของอิจิกะได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ทว่าแอสซ่าในตอนนี้ลอยอยู่กลางอากาศไงทำให้เสียหลักซะได้จังหวะที่แอสซ่าเสียหลักและกำลังจะตกลงพื้นดวงตาของอิจิกะตอนนี้เนี่ยส่องแสงเหมือนสัตว์ป่านักล่าที่พร้อมจะเขมือบเหยื่อเต็มทีแล้วนะครับ อิจิกะเนี่ยได้จับดาบคาตานะของตนเองขึ้นมาพร้อมกับเตรียมใช้ท่าไม้ตายวิชาดาบพลังปราณขั้นสุดยอดของเธอโดยการที่อิจิกะเนี่ยได้ฟันโจมตีใส่แอสซ่าด้วยพลังเต็มพิกัด ซึ่งแอสซ่าเนี่ยก็สามารถใช้ดาบคาตานะป้องกันไว้ได้นะ โอ้โหเรียกได้ว่าโชคดีไปเลยนะที่แอสซ่าเนี่ยสามารถป้องกันไว้ได้ไม่อย่างนั้นเรียกได้เลยว่าแอสซ่าในตอนนี้เนี่ยน่าจะโคม่าจะจัดเลยพอดูจากผลพลังหรือว่าพลังการโจมตีของอิจิกะที่ทำไว้เมื่อครู่นี้เนี่ยเรียกได้ว่าสุดจริงๆเลยนะก็คือกองป่าไม้ไผ่ทางด้านหลังของแอสซ่าเนี่ยถูกอิจิกะฟันขาดเป็นสองท่อนเรียกได้ว่าเป็นแถบๆเลยนะ กองป่าไม้ไผ่เต็มสองหน้ากระดาษมังงะเนี่ยเรียกได้ว่าถูกฟันเป็นแถบๆเลยนะครับจากผลพลังของอิจิกะนั่นเองโอ้โหก็เรียกได้ว่าเก่งเหมือนกันนะอิจิกะน้องของหัวหน้ายามิ แต่ถ้าว่าการต่อสู้ในตอนนี้มันยังไม่จบไงแอสซ่าเนี่ยก็ดันเผลอเปิดช่องว่างช่องโหว่ในการป้องกันทำให้แอสซ่าในตอนนี้เนี่ยต้านพลังดาบของอิจิกะไม่ไหวอิจิกะเนี่ยจึงได้โอกาสในการใช้ลูกถีบเท้าขวาเตะถีบใส่ท้องของแอสซ่าเข้าอย่างจัง ทำให้แอสซ่าในตอนนี้เนี่ยจุกและแทบจะหมดสติเลยนะครับแอสซ่าในตอนนี้ใกล้หมดสติเต็มทีพร้อมกับได้คิดในใจว่า บ้าเอ้ยสติของเรากำลังจะหลุดไปแล้ว แต่ยังนะยังฉันนะยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ อิจิกะในตอนนี้เนี่ยก็ได้มองเขม็งด้วยสีหน้าที่ตกใจที่แอสซ่าเนี่ยสามารถทนต่อท่าไม้ตายของอิจิกะได้นั่นเองแอสซ่าในตอนนี้ก็ได้ยืนชูดาบคาตานะขึ้นและจ้องหน้าไปที่อิจิกะแอสซ่าในตอนนี้นะครับก็ได้ยิ้มพร้อมกับทำสีหน้ามุ่งมั่น และคิดที่จะต่อสู้กับอิจิกะต่อให้มากกว่านี้นั่นเอง และแอสซ่าในตอนนี้ก็ได้คิดในใจว่า เรายังอยากรู้เรื่องของพลังปราณมากกว่านี้อีก แต่ทว่าเมื่ออิจิกะเนี่ยมองแอสซ่าทีไรก็รำคาญหงุดหงิดแอสซ่าขึ้นทุกที อิจิกะเนี่ยจึงได้ใช้มือซ้ายพลังปราณของตนเองเนี่ยตบใส่แอสซ่าเข้าอย่างจังทำให้แอสซ่าในตอนนี้เนี่ยหน้าคว่ำทิ่มลงพื้นเลยนะครับ และแอสซ่าในตอนนี้ก็ได้สลบหมดสติไปนั่นเองและอิจิกะเนี่ยก็ได้พูดบอกกับแอสซ่าไปว่า อย่ามาทำตัวได้ใจไปหน่อยเลยไอ้บ้าเอ้ย จึงทำให้ทั้งริวโดและมิริยาเนี่ยต่างตกใจเลยนะครับที่อิจิกะเนี่ยสามารถจัดการสยบแอสซ่าจนหมดสติได้ ในตอนนี้ริวโดนะครับก็ได้ยิ้มพร้อมกับพูดบอกกับอิจิกะไปว่า นี่เธอเล่นฝึกซ้อมกับแอสซ่าหนักจริงจังเกินไปหรือเปล่าเนี่ย แต่อิจิกะเนี่ยก็ได้ตอบกับริวโดไปว่า ก็นี่เป็นการฝึกจริงนี่นะก็ทำไปพอประมาณแหละนะ อีกอย่างฉันน่ะก็หงุดหงิดอีกด้วย ริวโดเนี่ยก็ได้ยิ้มพร้อมกับพูดอีกนะครับว่าน่ากลัวจริงๆเลยนะ แต่เอาเข้าจริงนะมันก็มีหลายคนอยู่นะ แต่ก็ไม่เยอะมากหรอกในประเทศนี้นะที่สามารถรับการโจมตีไม้ตายของเธอและยังมีสติอยู่ได้ ส่วนแอสซ่าในตอนนี้นะครับก็ได้สลบหมดสติตาเหลือกเลยทีเดียวนะ เรียกได้ว่าไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้ เรียกได้ว่าแอสซ่าหลังจากนี้เนี่ยยังต้องฝึกอะไรอีกเยอะเลยนะเกี่ยวกับพลังปราณเนี่ย ส่วนภาพมังงะในตอนนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการฝึกซ้อมในสถานการณ์จริงที่ดูเดือดเหมือนกันนะ แต่แอสซ่าเนี่ยเพิ่งเริ่มซ้อมมาได้ไม่นาน ก็ต้องโดนอิจิกะที่เป็นผู้ใช้พลังปราณที่เคยฝึกมาอย่างชำนาญเนี่ยโดนตบก็เป็นธรรมดานะ แต่หลังจากนี้นี่สิถ้าแอสซ่าเนี่ยสามารถฝึกฝนพลังปราณอะไรได้สำเร็จแล้วแล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะสูสีกับลูเซียได้พอควร พูดอย่างนี้ทุกคลิปเลยแหละนะ ไม่แน่ในตอนหน้านะครับ อาจจะมีภาพมังงะที่เปิดเผยถึงยูโน่หรือว่าสมาชิกหน่วยกระทิงดำคนอื่นๆก็เป็นได้นะครับ หรือไม่แน่อาจจะเป็นภาพมังงะที่ได้เห็นเกี่ยวกับพวกปีศาจพวกลูเซียสหรือซิสเตอร์ลิลลี่ก็เป็นได้นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ค่อนข้างกินเวลาพอควรเลยนะครับ พยายามจะทำคลิปไม่ให้ถึงสิบนาทีเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ คำพูดไหนที่เป็นไม่ดีพอคำพูดไหนที่มันผิดอยู่เนื้อหาไหนที่ไม่ดีพอเนื้อหาไหนที่มันผิดอยู่ผมก็ต้องขออภัยณที่ดีด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ตักเตือนใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งรอคลิปใหม่ไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับกดติดตามด้วยล่ะ